สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โดนด่าเละสุดท้ายคดีพลิก สาวถ่ายรูปคล้ายชุดแต่งงานกับชายสูงวัย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า บนโลกออนไลน์ของจีนได้เกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังปรากฏภาพของหญิงสาวรายหนึ่งถ่ายรูปคู่กับชายสูงวัย ในชุดสูทขาวพร้อมกับข้อมูลอ้างว่า เป็นภาพของเจ้าสัววัย 73 ปีจากเมืองตงกวนมณฑลกวางตุ้ง ที่ใช้เงินร่วม 2 ล้านหยวนราว 10 ล้านบาท เปย์แต่งงานสาววัย 29 ปี โดยสินสอดมีทั้งอพาร์ตเมนต์และรถหรู ล่าสุดหญิงสาวในภาพดังกล่าวได้ออกมาประกาศชี้แจงว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง โดยชายที่อยู่ในภาพนั้นเป็นคุณปู่แท้ๆของเธอ โดยตอนนั้นคุณปู่เดินทางมาเยี่ยมเธอที่เซี่ยงไฮ้ จากนั้นเธอกับปู่จึงได้ถ่ายภาพคู่กันเป็นที่ระลึกเท่านั้น ทางครอบครัวไม่คิดเลยว่าภาพจะถูกนำไปแชร์ต่อพร้อมปล่อยข่าวเสียหาย ทั้งนี้ที่ผ่านมาเธอก็มักจะถ่ายภาพเล่นกับคุณปู่เก็บไว้ดูเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอได้พยายามแจ้งให้คนที่ปล่อยข่าว คนแรกลบข่าวลือดังกล่าวแล้ว และได้รวบรวมหลักฐานให้ทนายเข้ามาช่วยจัดการเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย หลังจากนี้ เพื่อลบล้างข่าวลือดังกล่าว เพราะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเธอเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ